ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะอีฟก็อยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนนะคะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าการจะมีสุขภาพดีเนี่ยนะคะ ไม่ได้เพียงแค่เพราะอาหารที่เราทานหรือว่าเราออกกำลังกายมากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าอีฟเชื่อว่ามันโยงไปเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เรามีด้วยค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยยืนยาวแล้วมีความสุขนะคะ ทีนี้สิ่งที่อีฟจะมาแชร์วันนี้ค่ะ มาจากบทความหนึ่งที่เป็นคำถามนะคะ ในการ ให้เราทำ survey ว่าเราจะมีอายุยืนยาวประมาณเท่าไหร่นะคะ และหนึ่งในคำถามนั้นค่ะ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก และอีฟก็เลยเอามาอยากจะแชร์กับเพื่อนๆค่ะ ก็คือเขาบอกว่าการที่เรามีเพื่อนอย่างน้อย สาม คนนะคะ แล้วก็เป็น สาม ประเภท จะทำให้เราเองนั้นน่ะมีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นนะคะ ค่ะ ในเพื่อนสามประเภทนี้มี มีอะไรบ้าง มีใครบ้างนะคะ ประเภทที่หนึ่งเลย ก็คือเพื่อนที่เราชอบนะคะ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าเมื่อเรามีคนที่เราชอบหรือว่าแค่เขาเป็นเขาแล้วเรารู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆเขาแล้วเราชอบเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ดีต่อใจเราแล้วใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็เพื่อนประเภทที่สองนะคะ ก็คือเพื่อนที่เราสามารถคุยเรื่องที่จริงจังหรือว่าเป็นเพื่อนที่เราสามารถปรึกษาได้นะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราทุกคนเนี่ยย่อมมีปัญหาแล้วก็มีเรื่องต่างๆให้ตัดสินใจในชีวิตนะคะ ถ้าเรามีเพื่อนดีๆสักคนที่เราสามารถ ปรึกษาแล้วเขาให้ เอ่อ ที่เราสามารถคุยเรื่องจริงจังกับเขาได้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนเพื่อนประเภทสุดท้ายนะคะ อีฟชอบอันนี้มากเลยค่ะ ก็คือเพื่อนที่รับฟังเราค่ะ ในวันที่เรารู้สึกทุกข์ใจหรือไม่สบายใจเนี่ยค่ะ เมื่อเราโทรไปหาเขา เขาพร้อมที่จะรับฟังเราถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ช่วยเราแก้ปัญหานะคะ แต่ว่าเขายินดีที่จะฟังเราแล้วเขาก็ เอ่อ เป็นห่วงเราด้วยใจจริงนะคะ ก็จบไปแล้วค่ะกับเพื่อนทั้งสามประเภทนะคะ ที่ถ้าเรามีในชีวิตก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้อีฟอยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันไม่มีเพื่อนแบบนี้เลย หรืออาจจะเป็นว่าฉันไม่ ไม่ได้เป็นคนที่มีเพื่อนเลย และฉันไม่ชอบคบกับใครนะคะ ก็อยากให้กำลังใจว่าจริงๆอะ ในชีวิตอีฟเองเนี่ยนะคะ มันก็มีบางช่วงที่รู้สึกว่า เอ่อ อีฟไม่ได้อยากเปิดให้ใครเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ อีฟก็คือปิดกั้นตัวเองจาก จากเพื่อน จากคนรอบข้างหมดเลย ก็อยากให้กำลังใจว่าไม่เป็นไรนะคะ ถึงแม้วันนี้เราไม่ได้จำเป็นต้องทำให้ตามครบ ในสิ่งที่อีฟพูดนะคะ แต่ว่า ให้เป็นเหมือนเป็นแรงกำลังใจว่าโอเค เราไม่สามารถอยู่ด้วยตัวของเราเองได้นะคะ เมื่อวันไหนที่เราพร้อมมากขึ้น จริงๆอ่ะเพื่อนคนนั้นน่ะอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่เองนะคะ ขอเพียงแค่เราเปิดใจแล้ววันนี้อีฟอะก็เรียนรู้มากขึ้นแล้วก็ได้ฟังเกี่ยวกับทฤษฎีของอันนี้นะคะ อีฟก็เปิดใจมากขึ้น เพื่อนเก่าๆที่เคยเลิกคบกันไปตอนนี้ก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิมแล้วดียิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ เรื่องความสัมพันธ์เราก็คงจะต้องรักษาและดูแลไปตลอดชีวิตนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย